อ่า อ๋อกางร่มกางร่มด้วยสิก็ว่างั้นละพี่อย่าประชดสิ <laughs> ถ้ามี <laughs> ถ้ามีนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสวนเป็นสวนริมบ่อซึ่งซึ่งด้านหน้าก็เป็นบ่อกุ้งเป็นกุ้งบ่อปลานะอันนี้ นะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลานะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่าเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาซึ่ง ซึ่งบรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศดีนะครับเป็นบรรยากาศแบบ นะฮะซึ่งด้านหน้านะฮะด้านหน้าด้านหน้าก็คืออ่าต้น ต้นอะไรวะ หรือหาข้อมูล ต้นต้นแก้วมังกร เออนั่นแหละเออ สวนแก้วมังกรสวนแก้วมังกรซึ่งเขาปลูกนะเขาก็ปลูกกันนะเห็นไหมอืมนะฮะ ซึ่งด้านหน้าก็เป็นบ่อกุ้งนะครับเป็นบ่อกุ้งบ่อปลานะฮะ ซึ่งรอบบ่อเขาก็ปลูกข่าตะไคร้แล้วก็ มะกรูดแล้วก็มีอ่า อะไรใบเอ่อใบอะไรนะที่สีเขียวๆอ่ะเห็นไหมนะสีเขียวนะฮะ นะครับ สีเขียวนะฮะ ซึ่งร่มรื่นร่มรื่นนะมีเปนอนด้วยเป็นไงนะฮะ นะฮะมีขิงข่าด้วยนะครับ อ่ามีขิงข่าด้วย <coughs> ซึ่งก็ใช้พื้นที่แบบเป็นประโยชน์นะครับ ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะครับ เนี่ยใครรู้ป่าวว่าดอกอะไรเนี่ยต้นอะไร เนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย ใครรู้บ้างเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ดอกนั้นแต่นี่มันเป็นใบนะเนี่ยใบหรือดอกใบสิ เนี่ย เนี่ยเรียกเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้อะนะฮะเขาปลูกไว้เนี่ย นะครับ ซึ่ง ซึ่งก็งามอะงามนะครับบอฮู้โอ้ <laughs> สั้นๆแต่ใจความด้วย นะฮะ ซึ่งเขาก็นะฮะด้านในเขาก็ปลูกข้าวโพดนะปลูกข้าวโพดบ้างอะไรบ้างนะครับนะ ขอให้มีพื้นที่ขอให้มีดินเถอะนะครับ ปิดเสียงแป๊บหนึ่ง อ่าพอดีพอดีมีเสียงดนตรีนิดนึงนะครับ อ่ะ เราเลยเข้าไปดูในโรงนะความสวยงามของเขา คือดอกไม้โบราณค่ะอ่าใช่ดอกไม้โบราณแต่เราไม่รู้ว่าดอกอะไรไง นะแต่รอบข้างรอบข้างก็จะเป็นสวนนะฮะเป็นสวน นะเป็นสวนรอบข้างนะครับเป็นสวน ซึ่งเขาก็ปลูกต้นไม้นะต้นนี้ก็เป็นทองอุไรนะครับ ซึ่งมีพื้นที่อะไรเลยนะฮะ อ่าคนเฒ่าคนแก่เขาก็ปลูกนะครับผมเขาก็ปลูกนะครับ อ่านี้เข้าเราเข้าไปดูข้างในนะเขาก็มีอะไรบ้าง ได้ขออนุญาตกันแล้วได้ขออนุญาตกันแล้วนะครับ <coughs>
ตรงผสมได้เลยไม่มีเลยนะ มันแค่สำรานแล้วก็ไปออกหน้านอก
อ่าเห็นไหมเห็น เราจะได้เห็นคนเฒ่าคนแก่นะนั่งคุยกันหนุงกันหนิงกันหนุงกันหนิงกันหนุงกันหนิงเลยเชียวเลยเชียวนะเห็นไหมเห็นไหมนะฮะ นะซึ่งซึ่งคุณน้าเขาเขาอยู่วัดเอ่อเขาส่วนมากจะไปวัดอะไรนะวัดธรรมกายนะฮะวัดธรรมกายนะครับเป็นลูกศิษย์วัดธรรมกายนะครับผมเนาะคุณน้าเขานะครับผมเนาะ ครับผมครับผม
ว่างไปด้วยกันนะ
<laughs>
พังทั้งหมดแล้วก็จะทำใหม่
อ๋อจะทำใหม่เหรอ
เนี่ยมันสวยเนี่ยมัน
เนี่ย
พังหมด
เนี่ย เนี่ย
เอาเท่าที่เอาได้อะ
เนี่ย
ทำที่สวยๆ
เนี่ยต้นไม้เนี่ยเรียกเขาเรียกต้น
เดินไปทางนู้นน่ะสวยๆยังไม่พัง
อ่าครับผม เนี่ยเขาจะออกเขาจะออกดอกเนี่ยพี่นะเขาจะออกดอกนี้เลย นะครับซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ เห็นก็ใช้ในเวลาปลูกก็นานเหมือนกันนะกว่าจะออกดอกเนี่ย นะครับ ก็เห็นน้าเขาปลูกไว้ตั้งนานแล้วล่ะ นะครับ ต้นอ่าเคสตัสกระบองเพชรอ่าใช่ต้นกระบองเพชรเคสตัสนะครับ นะฮะเนี่ย นะครับ สวยนะเขาเพราะว่าเขาปลูกนี่เพราะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อ่ะ แต่ดอกเขาสวยนะเวลาเวลา เวลาเขาออกเห็นไหมเวลาออกดอกเห็นไหมเนาะ พี่ว่าไหมอะนะฮะสวยอ่ะเนี่ยครับดอกเขาออกแล้วอ่ะ